สวัสดีชาว Dragon Nest ทุกๆ คนเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะพูดถึงช่วง Beta Test ว่าได้อะไรบ้าง ก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนว่านี่เป็น Dragon Nest เวอร์ชันคลาสสิกเมื่อ 13 ปีที่แล้ว จะบอกว่าเอากลับมาเปิดใหม่ก็ไม่เชิง เพราะว่าเซิร์ฟหลักที่ patch 99 ปัจจุบันก็ยังเปิดและอัปเดตอยู่ทุกๆเดือนเนาะ ต้องเรียกว่าเปิดแยกอีกเซิร์ฟเวอร์เพื่อเอาใจกลุ่มคนนิยมช่วงคลาสสิกโดยเฉพาะเลย และแน่นอนครับ นี่เป็นเซิร์ฟแท้ที่เปิดโดย Identity เอง แทบไม่ต้องกลัวว่าวันหนึ่งเกมจะปิดหนีเพราะเรื่องสัญญาเช่าตราบใดที่ยังมีทุนคอยหนุนจากบริษัทแม่อย่างเชงเกอร์เกมนะ กลับมาที่ตัวเกมครับ patch แรกที่เราจะได้เล่นเป็น patch 32 และมีอาชีพให้เลือกเล่นเพียง 4 อาชีพหลักอย่างวอธนู เมจ พระ ส่วนน้องแว่นจะถูกเพิ่มเข้ามาในช่วง patch 40 ราวๆเดือนเมษาไม่ก็พฤษภาเนาะ ตัวเกมเป็นเซิร์ฟเวอร์ SEA และรองรับ 4 ภาษา ไทย อังกฤษ อินโด และก็จีนนะครับ แล้วก็เปิดให้เล่นพร้อมกันวันที่ 20 มีนานี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าก็อย่าลืมนะครับ มีของแจกหลายรายการเลย เกมมีหลายระบบที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Damage Meter กดรี skill ที่หน้าต่าง skill ได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องใช้ใบรี หน้าต่างสะสม skin ชุด cash กาชา cash สำหรับสะสมชุด cash ต่างๆเนาะ ไกด์สอนลง Nest อย่างละเอียดเลย ระบบจัดอันดับ rank อันนี้ใครเล่น patch 99 มาก่อนจะคุ้นเคยดีนะ เริ่มมาถ้าใครมี plan จะสร้างกิลด์ก็ควรสร้างตั้งแต่ระบบมันปลดให้เราสร้างตอนเวล 10 เลยเนาะ ส่วนใครที่จะเข้ากิลด์กับเพื่อนอยู่แล้ว ก็ให้เข้าตั้งแต่เลเวล 1 เลยก็ดีนะครับ ทุกครั้งที่เราเคลียร์ดันจะได้เป็นการเก็บเลเวลกิลด์ไปด้วย ซึ่งกิลด์จะมีเลเวลสูงสุดที่ 30 นะ ในส่วนของการเก็บเวลเนี่ยจะแตกต่างจากเมื่อก่อนนะ คือเราไม่สามารถสแปมดันเดิมๆจนเวลตันได้นะครับ เพราะลงดันรอบหนึ่งเราจะเสีย FTG เยอะมากนั่นเอง จะต้องบริหาร FTG ให้เพียงพอด้วยการวิ่ง quest หลักเท่านั้น โดยทุกครั้งก่อนส่ง quest ที่ได้รางวัลเป็น FTG เราต้องไปหาทำ quest รอง หรือสแปมดันจน FTG ที่มีอยู่ในขณะนั้นให้หมดก่อนแล้วค่อยมาส่งเพื่อไม่ให้ FTG มันล้นเกินโดยสูญเปล่านะครับ หลังจากเลเวล 24 เข้าเมืองเซนต์มา เมืองค่อนข้างกว้างมากนะครับ เราควรเรียนรู้วิธีการใช้วาร์ปให้คล่อง เพื่อความสะดวกสบายและไปไหนมาไหนได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เท่าที่เล่นช่วง test beta การหา G แบบง่ายและรวดเร็วคือยังไม่เจอนะครับ แต่แนะนำให้ส่งของขวัญ NPC เพื่อเอาแต้มแคสเซียสไปสุ่มโค้ดขายนะ ขวดน้ำจากแต้ม Free Venture โยนได้แค่ 10 silver ไม่แนะนำวิธีนี้นะครับ เปลืองมาก เรื่องฉายาผมเคยแนะนำไว้ว่าฉายาเด็กดื้อเนี่ยเป็นฉายาที่ดีที่สุดนะ แต่ช่วงที่ทดสอบเล่นหลายๆฉายารวมถึงเด็กดื้อโดนลบ stat ออกหมดเลย ไม่รู้ว่าตอนเปิดจริงอาจจะนำ stat กลับมา แต่ถ้าไม่แนะนำให้แลกฉายาในร้านอบังมาใช้แทนนะครับ Nest War หรือ Minotaur จะเปิดให้เราเข้าได้ตั้งแต่เลเวล 16 เลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลเพราะอะไร ส่วนน้องหมา3หัวหรือเซเบรัสยังคงเข้าได้ตอนเลเวล 32 นะ มีทั้งโหมดธรรมดาและ hardcore ต้องใช้บัตรในการเปิดวาร์ป บัตรสามารถหาได้จาก dungeon Abyss เช่นงูเนาะ หลังเวลตันเนี้ยถ้าขี้เกียจปั้นตัวใหม่ ฟาร์มต่อ FTG ก็หมด เราสามารถพาลูกศิษย์วิ่ง quest หลัก เก็บเวลได้นะ เราจะไม่เสีย FTG เลย โดยเราจะสามารถเป็นอาจารย์ได้ตอนเวลตันนะครับ ส่วนลูกศิษย์เลเวลจะต้องไม่เกิน 23 และเราสามารถมีลูกศิษย์ได้มากสุด 3 คนนะครับ ในร้านค้า PP เนี่ยจะมีอาวุธ ladder ที่สามารถเอาเหรียญจากการ PVP ไปแลกได้นะครับ ซึ่ง orb ก็ดีระดับหนึ่งเลย ส่วนใครที่จะสูงๆแล้วจะมีพวกแฟชั่นให้แลกด้วยนะ นี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดที่ผมพอจะนึกได้และเอามาแชร์ต่อนะครับ บางระบบหรือบางข้อมูลที่ผมเอ่ยไปอาจจะถูกปรับเปลี่ยนตอนเปิดจริง ฉะนั้นเจอกันวันที่ 20 ครับ
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ทำไมมันใช้คำว่า Sunset Tower วะเนี่ย What the นี่มันวาร์ปของ <laughs> นี่มันเป็นสถานที่ <laughs> เดี๋ยวนะ นี่คือใครเคยมาที่นี่บ้างอ่ะ อันนี้มันเป็น map ของ patch 95แล้วมันหลุดมานี่ มันหลุดมานี่ได้ไงวะเนี่ย <laughs> โอ้ อะไรวะเนี่ย